ป๊าป๊า
มีอะไรอีกครับ
พี่ป๊อปเอาแต่กินกับนอน
อ้าวทำไมไม่ชวนพี่ป๊อปเล่นล่ะลูก
ชวนแล้วเอาแต่นอน
บ้าคือคักแท้บักป๊อบนี่ฮะ
โพนี่ฟังอีหยังอีกแล้ว
มันแม่นความน้องบ่ล่ะฮะบ่ฮู้จักเล่นกับน้องเลยให้น้องเล่นอยู่ผู้เดียวโอ้บักอันนี้เนาะ
กินก็เยอะ นอนก็เยอะ
เว้าคักแท้
ขี้เกียจด้วยค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ยอมจับหนูจับอะไรเลย
ปากันว่าบัดนี้มาเตรียมกูเลยไป
แหน่คือนักเลงแท้เดะนี่
อึ๊บ มานี่รู้มานี่
แน่จริงก็จับให้ได้สิฮ่าขึ้นมาไม่ได้หรอกฮึบฮึบนี่ฮ่า
รอแหล่แท้ฮะเฮ้ย อื มอื มเดี๋ยวเถอะอืมเดี๋ยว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 กูขึ้นไปก่อน
แน่จริงพี่ป๊อปก็ตามมาสิ
เอ้าขึ้นบ่ได้บัดทีนี้ <laughs>
ขึ้นจังไดวะอึ๊บเอ้ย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 มันก็ไปเร็วแท้
ชึบชึบนี่ พี่ป๊อปตามไม่ทันหรอก
เอ้ยโอ้ยยังหนักพุ่งกูอยู่เฮ้ย
นั่นตัวกินหลายๆแล้วก็นอนมันก็เป็นจั่งซั้นตัวติดพุงแล้วนั่นเอ้ยสมความน้องว่าอีหลีเนาะ
ใช่พี่ป๊อปลงพุง
มามึงมาบูบี้กูป่ะ
ก็มันจริงนี่นา
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูลงไปก่อนอยู่หันมึงนั่งอยู่หัน
มาเลย
นั่งอยู่หัน
ไม่กลัวอยู่แล้ว นี่รอตรงนี้แหละ
อย่าไปเส
ทำไมล่ะ
เดี๋ยวกูสิแลนมาทันนั่นแล้ว
น้องอยากเล่นนำ
บบูบี้มันหล่อเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าพากันเล่นแรงหลายบ้านสิพังเข้าใจบ่เนี่ย
กะมันมาโว้กวนเขาเฮ้ยเฮ้ยใช่
เด้เด้เด้ ชึบชึบจับยังไงก็จับไม่ทันหรอก
ใช่มึงไปใส่ฮะฮะมึงคิดดีนี้ไปบอกกูจัดการเลย
โอ้ยบ้านพังหมดแล้วเซาเล่นเซาเซานี่นี่นี่